คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกับอดีตผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับที่ในอดีตเนี่ยคุณหมอเคยวินิจฉัยว่ามีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่2 เดือนเท่านั้น แต่ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เวลาผ่านไปถึง 3 ปีแล้ว พี่ชายคนนี้ก็ยังคงอยู่ดีมีสุข เอ๊ะเขารักษาอย่างไรทำให้มะเร็งนั้นสามารถหายขาดได้จะมาพูดคุยกันนะครับ นั่งอยู่ข้างๆนี้แล้ว พี่ประสิทธิ์สุมนทาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยแหละครับที่นั่งอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม คืออดีตผู้ป่วยมะเร็งนะ
ตัวเป็น
แต่ดูไม่เหมือนเลย
ๆ ครับ
ดูสุขภาพแบบโอ้โหแข็งแรงมากๆเลยนะฮะ
ครับ ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วพี่
66
66 50 กว่าก็เชื่อเนี่ย พี่ประสิทธิ์เนี่ย ไปรักษาเมื่อประมาณต้นปี
58
58 ใช้เวลาอยู่ 9 เดือน
ใช้เวลาเต็มๆเลยประมาณ 9 เดือน
แล้วก็เป็นไงครับ 9 เดือนนั้นก็คือหาย
9 เดือนก็ ก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลหมอก็ได้ตรวจเลือด ตรวจสแกนทุกอย่าง
เพื่อเช็คอีกทีหนึ่งให้ละเอียด
ใช่ๆว่าเป็นยังไงก็ปรากฏว่าผลนั้นปกติไม่มีค่ามะเร็ง
ไม่มีค่ามะเร็งหลงเหลืออยู่เลย
ครับ ก็ให้กลับออกจากโรงพยาบาลได้ก็กลับมาเมืองไทย
กลับมาเมืองไทยมาใช้ชีวิตดำเนินกิจการของเรา
ครับ ใช้ชีวิตตาม ปกติ
ปกติ
ครับคิดไม่ถึง
ตอนนั้นเขาใช้วิธีการรักษาด้วยวิธีการอะไรอะ
วิธีการรักษาของโรงพยาบาลสมัยใหม่กวางโจวก็มี อันดับแรกก็คือ1เคโมเฉพาะจุด
คีโมเฉพาะจุดนี้คือหมายถึงว่าปกติเนี่ยการให้คีโมเนี่ยมันเป็นการให้แล้วมันจะไปกระทบกับอวัยวะอื่นๆในร่างกาย
ใช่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 โดยปกติจะเป็นแบบนั้น
ใช่ไหมครับ โดยปกติอาจจะเป็นแบบนั้น
แต่เคโมเฉพาะจุดเนี่ยเขาผ่าที่เส้นเลือดใหญ่แล้วร้อยท่อ ฉีดสีเข้าไปว่าเส้นเลือดอันไหนที่ไปเลี้ยงต่อมมะเร็งก็จะร้อยท่อไปแล้วก็ไปปล่อยเคโมเข้าไปตรงก้อนมะเร็งนั้น
ตรงก้อนมะเร็งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปกำจัด
ใช่
ตรงเฉพาะจุดที่มันเป็นมะเร็งตรงนั้นเอง
เฉพาะจุด ส่วนอื่นก็จะมีผลกระทบน้อยหรือไม่มีผลกระทบเลยพอปล่อยเคโมเสร็จแล้วก็ปิดเส้นเลือดอันนั้นไม่ให้ไปเลี้ยงก้อนมะเร็งอันนั้น
ครับ ใช่
ขั้นที่2ก็ ไอเย็น
อ๋อ
ไอเย็นก็จะ
การใช้ไอเย็น
มันจะเป็นกรรมวิธีของทางโรงพยาบาลนะก็จะใช้ความเย็นเนี่ยเข้าไปน็อกไอ้เจ้าตัวมะเร็งตัวนี้นะ
ครับ
แล้วก็ ระเบิดด้วยความร้อนกี่องศาก็ไม่รู้กรรมวิธี
อ๋อ น็อกฟรีซมันไว้ก่อนแล้วระเบิดมันด้วยความร้อน
ใช่แล้วระเบิด ใช่ใช่
มันเหมือนอุณหภูมิเปลี่ยนใดกระทันหันอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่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  นั่นคือขั้นที่2
ครับ
และขั้นที่3ก็เป็นเคโมฟุตบอล ให้ครั้งละ 3-4 วัน
เคโมฟุตบอล
ใช่ใช่
เป็นลูกฟุตบอลอย่างเงี้ยนะฮะ
เป็นลูกฟุตบอลกลมๆอย่างเงี้ย
แล้วให้ยังไงฮะ
ก็ ให้ทางเส้นเลือด
เหมือนกัน
แล้วมันก็ค่อยๆหมดไป ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยจะอยู่ประมาณ3 วัน
อ๋อหมายถึงว่าให้ครั้งหนึ่งมันก็จะเขาเรียกว่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยอืมครับ
มันจะค่อยๆหมดไป ใน 3 วัน นะ อันนั้นเป็นขั้นตอนที่ 3ขั้นตอนที่4ก็จะมี
3วัน ครับ
เคโมน้ำเกลืออยู่ครั้
อืม อืม
งหรือ2 ครั้งเนี่ยแหละ
อืมอืมอืม
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือตัดรากถอนโคนเลยก็คือฉายแสง
ฉายแสงครับ
ในเคสของผมนะ
ครับ
ทีนี้พอไปเริ่มการรักษาเคโมครั้งแรกเลยเนี่ย
ครับ
พอผ่านไปได้2 วันเนี่ย
อืม
ไอ้ก้อนมะเร็งที่มันเป่งทั้งเลือดทั้งเนื้อแดงๆใช่
เท่าลูกมะพร้าวนะฮะ
มันสลด <laughs> ผมใช้คำพูดว่ามันสลดก็คือมันเหี่ยวลงไปอ่ะ
โอ๊ย
เรา
เออ
เริ่มมี
ความหวัง
รอยยิ้มบนใบหน้า
อืม
ว่าเอ้ย มันน่าจะใช่นะหรือว่าเราจะหายได้
เออ เออเออมีความหวังมีความหวังว่าเราน่าจะหายได้
ใช่ ผมไม่เคย 5 ปีมาเนี่ยผมไม่เคยยิ้มมาจากใจผมเลยนะวันนั้นผมได้ยิ้มเป็นครั้งแรกโอ้ยความสุขมันเป็นแบบนี้เองนี่พอผ่านไปเดือนแรก
ขึ้น
เข้าเดือนที่2ก็เคโมอีก
อืม อืม
พอเคโมพอครั้งที่2เนี่ยมันเริ่มลงมาเหลือเท่ากับ ประมาณไข่ห่าน
อ๋อมัน
จากลูกมะพร้าวนะ <laughs> ลงมาไข่ห่าน
เล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเออ
เราดูแล้วไอ้นี่มันหายได้นี่ โอ้โหมันน่าจะถูกที่ถูกเวลานะก็จิตเราก็เริ่ม หมาสดชื่นขึ้นมา
ครับสุขละ
จิตดีกายดี
จิตดีกายดีใช่
จิตป่วยกายป่วย
พลังมันมา
ใช่ใช่
พลังใจมาพลังกายมา
ครับครับ
จนกระทั่งในที่สุดก็รักษาหาย
ใช่ครับ
ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น
ครับ
ระหว่างการรักษาเนี่ยครับ
ครับ
ชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างฮะ
ตื่นเช้ามาเนี่ย6 โมงเช้าพยาบาลก็จะมาดูเราแล้วพอ 8 โมงครึ่งถึง9
อืม
โมงทีมงานของแพทย์
ครับ
ก็จะเข้ามาสอบถามรายละเอียดว่าความรู้สึกเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
อืมอืมอืม อืม
ถ่ายท้องหายใจอะไรแต่อะไรผิดปกติไหม
อืม อืมอืม
เรียกว่าเขาใส่ใจเราดีมากเลย
Follow ติดตามเราตลอดเลยอืม
ใช่ใช่ แล้วก็พอครบ1 อาทิตย์เนี่ย ศาสตราจารย์ดร.เผิงก็คืออาจารย์ใหญ่ที่โน่นเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมาตรวจเช็คแล้วก็สอบประวัติรายละเอียดของเราหมดแล้วก็เข้าที่ประชุมของหมอที่จะ
อ๋อ อา
วางแผนในการรักษา
แต่ปัจจุบันเนี่ยผมขออนุญาตดูแผล <laughs> ดูที่คอนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับ
เนี่ยคุณผู้ชม ถ้าเป็นปกติมากๆเลยทีเดียวไม่มีนิดๆหน่อยๆโอ้โหซึ่งถือว่า
จากลูกมะพร้าว เหลือแผลเป็น เหลือแผลเป็นเท่ากับเหรียญ5เหรียญ10
โอ้โหพี่ผมจะบอกว่าพี่พอผมว่าความพอใจที่เกิดขึ้นนี่น่าจะพอใจมากๆ
ครับ
ใช่ไหมครับที่
ก็ สมัยที่เป็นอยู่5 ปีเนี่ยไม่เคยเอาน้ำราดหัวอาบน้ำอะไรตรงไปตรงนี้ได้เลยนะเพราะว่าเนื้องอกนี่มันสดๆใช่ไหม
อืม อืม
เดี๋ยวมันจะติดเชื้อมันจะอะไรแล้วเลือดก็จะไหลตลอดเวลา
เดี๋ยวจะอ๋อ อ๋อ
สะเทือนก็ไม่ได้อารมณ์หงุดหงิดอะไรก็ไม่ได้
โอ้
เลือด คล้ายๆพอเลือดขึ้นหน้าปุ๊บมันก็ไหลออกตรงนี้เลย
พี่ประสิทธิ์รายการของเราเนี่ยนะก็นำเสนอเรื่องราวของพี่ไปหลายครั้งเหมือนกัน
ครับ หลายครั้ง
มีไหมที่แบบดูรายการ ติดตามได้เห็นเรื่องราวพี่ประสิทธิ์แล้วมาเจอมาขอคำปรึกษาหรือแบบมาสอบถามว่าเออเป็นยังไงบ้างเป็นไงเป็นไงครับเป็นยังไง
มีครับมีครับขนาดไปออกกำลังกายที่สวนพระราม8นะ
อ่าอ่า
บางคนก็วิ่งตามมาแล้วก็นี่ใช่คุณไหมใช่คุณไหมที่ออกทีวีน่ะที่เป็นมะเร็งอ่ะเอ๊ะแต่ดูคุณไม่เหมือนนะ
เออเออ เออ ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนคนเป็นมะเร็งนะบอกว่าใช่ที่ออกนั่นแหละผม
นี่ มีที่เป็นผู้ป่วยเองไหมครับที่มาถาม
มาฮะมาที่นี่แล้วก็
อืม
ดูว่าเราในรูปมันมีอยู่อย่างรูปตรงที่แรกหม่อมโสมเสด็จนั่นนะก็เท่ากับลูกมะพร้าวอันนั้นเนี่ยเป็นพยานเห็นๆอยู่แล้วล่ะ
อ๋อครับ ว่า
ว่าเราเป็นจริง
เคยเป็นอันนี้มาก่อนอืม
นั่นแหละ ก็มาแล้วก็ที่มาให้คำปรึกษาแล้วก็ตัดสินใจไปรักษาเนี่ยก็ที่เห็นเนี่ยมีไป3คน
อืม เหมือนกับเป็นสิ่งเป็นประสบการณ์ของเราและเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยสุดท้ายอยากให้พี่ฝากนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับครับ ครับ
สำหรับหลายๆคนที่กำลังชมรายการอยู่บางท่านป่วยเป็นมะเร็ง
ครับ ครับ
นะครับแล้วท้อแท้กับชีวิต
ครับก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับรักษาจิตไว้ให้ดีแล้วก็ลองไปปรึกษาหมอก่อนอันดับแรกนะฮะแล้วก็มองดูแววตาหมอที่เขามองเราแล้วก็เขาให้คำปรึกษาเราว่า มีความมั่นใจแค่ไหนแต่ของผมเนี่ยพอหมอเขามองหน้าผม แล้วก็ มันแบบ5 ปีหรือ10 ปีเนี่ยแล้วผมพอใจตรงนั้นแหละมันเป็นกำลังใจที่ทำให้ผมตัดสินใจไปที่นั่นนะครับ
อืม อืม อืมนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะไปปรึกษาได้สำหรับผู้เชี่ยวชาญที่
ครับ
จากโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวประเทศจีนมีสำนักงานอยู่ที่ประเทศไทยที่อาคารไซเบอร์เวิลด์ชั้น
ใช่ครับ
29 ถนนรัชดาภิเษก
ใช่ครับ
ที่นั่นจะมีล่าม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะสื่อสารพูดคุยกันได้หรือต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คุยกันได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เว็บไซต์ก็มีนะ www.moderncancerthai.com
เว็บไซต์ก็มี ครับ ครับแล้วก็วิธีการรักษาเขาก็จะมีฉายให้เราดูด้วย
แล้วก็เบอร์ นะครับขอบคุณนะครับพี่ประสิทธิ์ครับวันนี้ครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ